สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะก็กลับมาพบกับป้าตุ๊กันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะป้าตุ๊ก็มีปุ๋ยน้ำสูตรดีๆค่ะมาฝากเพื่อนๆกันนะคะสูตรนี้นะคะเพื่อนๆทำให้เขาแตกหน่อแตกกอแทงหลอดออกมาได้อย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆใบมันเงาเลยนะคะอุปกรณ์ของป้าตุ๊นะคะก็จะมี นี่เลยจ้าไข่จ้า วันนี้ป้าตุ๊ใช้ไข่ไก่นะคะในไข่นี่มีโปรตีนแคลเซียมนะคะวิตามินและแร่ธาตุและสารอาหารที่จำเป็นต่อพืชมากมายเลยนะคะเพื่อนๆทำให้น้องแก้วสารพัดนึกพร้อมบอนสีของเรานะคะ แข็งแรงสดชื่นกันเลยล่ะค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น กะปิค่ะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นี่กะปิเขาทำมาจากเคยนะคะมีแคลเซียมเร่งรากเร่งการแตกตาแตกหน่อได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ เหมาะเลยนะคะสำหรับน้องแก้วสารพัดนึกและน้องบอนสีจ้าหรือไม่พืชผักสวนครัวต่างๆก็ใช้ได้อย่างดีเลยนะคะ ตามด้วย นี่เลยค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ในเครื่องดื่มชูกำลังนี่เขาจะมีวิตามิน B6 B12 ทำให้ลำต้นแข็งแรงนะคะต้นตั้งสดชื่นใบสวย ต้นอวบใบงามเลยล่ะค่ะ สุดท้ายจ้าเพื่อนๆนมจืดค่ะยี่ห้ออะไรก็ได้จ้ะแต่วันนี้ป้าตุ๊ใช้นมโรงเรียนจ้าในนมจืดนะคะมีแคลเซียมโปรตีนวิตามิน B2 B12 นะคะช่วยบำรุงรากเร่งสีให้สวยใบมันเงางามเลยล่ะค่ะ มาจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกับป้าตุ๊กันเลยจ้า มาจ้าเพื่อนๆจ๋ามาดูวิธีทำกับป้าตุ๊กันเลยค่ะ นี่ตอกไข่ใส่ถ้วยเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เลย ตามด้วยกะปิ1ช้อนชาค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยจ้า ตีให้เข้ากันกับไข่เลยค่ะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆ ใช้ได้อาทิตย์ละครั้งค่ะ ไม่ต้องหมักนะคะ นี่ตีไข่กับกะปิไปเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะป้าตุ๊ก็จะใส่เครื่องดื่มชูกำลัง1ฝาค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลย นมจืดค่ะ นมจืดตามไปเลยค่ะ 4ช้อนโต๊ะจ้า ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ให้ไข่กะปิ นมเครื่องดื่มชูกำลังผสมกันเข้าไปเลยนะคะ ตีให้กะปิละลายค่ะเพื่อนๆ พอกะปิละลายนะคะป้าตุ๊ก็จะไปผสมกับน้ำเปล่า 10 ลิตรจ้าเพื่อนๆ ไปผสมกันเลยค่ะ ป้าตุ๊ได้น้ำเปล่ามาแล้วนะคะ 10 ลิตรค่ะเพื่อนๆ เทส่วนผสมของเราลงไปเลยค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักค่ะเพื่อนๆ ควรใช้ให้หมดนะคะ ใช้รดราดทางดินค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำสูตรนี้นะคะ สูตรที่ทำให้ แตกหน่อแตกกอได้อย่างดีเลยค่ะเร่งสีใบสวยสีสวยลายชัดเลยล่ะค่ะ ไปจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวเรานำไปลดลาดทางดินกันค่ะไปกันค่ะมาจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวเรานำมาลดลาดทางดินสำหรับน้องแก้วสารพัดนึกกันเลยนะคะ สีสวยลายชัดกันค่ะ นี่เลยระเบิด แตกยอดออกมาระเบิดกอใหญ่เลยนะคะลำต้นแข็งแรงค่ะด้วยปุ๋ยน้ำสูตรวิเศษสูตรนี้ของเราเลย ลดลงไปเลยค่ะ รอบๆกระถางเลยจ้า รับรองค่ะเพื่อนๆน้องแก้วสารพัดนึกของเรานะคะลายสวยลายชัดกันเลยล่ะค่ะ แตกยอดแตกกอเก่งมากเลยนะคะ สีสวยจ้า ต้นนี้นะคะเพื่อนๆก็แตกใบเก่งมากเหมือนกันค่ะลำต้นแข็งแรงนะคะก้านตั้งใบใหญ่ก้านอวบกันเลยล่ะค่ะ ลดด้วยปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของเราลงไปเลยจ้า สูตรนี้นะคะเราจะลดลาดทางดินค่ะเราจะไม่ฉีดพ่นทางใบนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ปุ๋ยน้ำสูตรนี้รับรองค่ะเห็นผลนะคะเพื่อนๆทำไม่ยากอุปกรณ์ก็หาได้ง่ายค่ะ ใบแข็งแรงลายสวยลายเด่นเลยค่ะใบมันเงาเลยนะคะ นี่น้องบอนสีมิ่งมงคลของป้าตุ๊ค่ะเพื่อนๆนี่แทงหลอดแทงใบออกมาใหม่นะคะสีสันสวยงามมากเลยค่ะ สีแดงสวยเลยนะคะเพื่อนๆสีสันสดใสเลยจ้ะ ด้วยสูตรนี้ของเราลงไปเลย สีน้องเขาสวยจริงๆค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สีแดงเข้มเลยค่ะ นี่ใบนี้มีแดงสลับเขียวเลยนะคะ สวยทุกใบเลยค่ะ นี่น้องบอนสีอีกต้นของป้าตุ๊นะคะ ต้นนี้ฮกหลงค่ะ ใบนี้นะคะก็แทงออกมาใหม่เลยนะคะ หลอดใหญ่มาก แข็งแรงมากเลยค่ะ สีสวยเลยนะคะ กัดสีสีสวยเลยจ้า ลดลงไปด้วยปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของเราเลยจ้า ลายสวยสีสวยจริงๆนะคะ นี่ลายกระดูกนะคะ สีเข้มเลยค่ะ น้องเขาแตกยอดออกมาใหม่นะคะ สีสวยมากเลยค่ะ ก้านอวบก้านใหญ่แข็งแรงเลยนะคะ ทำเลยค่ะเพื่อนๆ ทำปุ๋ยน้ำสูตรนี้ใช้เลย ใช้ดีจริงๆค่ะ เห็นผลจริงๆนะคะ ต้นนี้นะคะเพื่อนๆ แก้วสารพัดนึกตัวผู้ค่ะ ใบสวยมากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ กระดูกเขาสวยเลยค่ะ ใบมันเงาเลยละจ้า ลดลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋า น้องเขาเลี้ยงไม่ยากนะคะ เพียงแต่สารอาหารให้ครบ แสงแดด รำไรค่ะ ใบสวยมากเลยค่ะ ต้นนี้ก็สวยนะคะ สวยทุกต้นเลยค่ะ ต้นนี้ก็แตกใบเก่งมากเลยค่ะ ลำต้นแข็งแรงนะคะ ใบมันเงาใบสวยเลยล่ะค่ะ แตกพุ่มแตกกอสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของป้าตุ๊ Channel หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ